เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูการเก็บตัวอย่างของเจ้าตัวเซรั่มลกมะตัวนี้ค่ะเป็นตัวเบสเซลเลอร์ขายดีที่สุดของแบรนด์ อนี้คือห้อง QA ค่ะเป็นห้องการเก็บตัวอย่างของตัวผลิตภัณฑ์สินค้าอีฟทุกตัวเลยนะคะที่เราผลิตทุกล็อตนั่นเองอันนี้คือพี่แจ๊คค่ะสวยๆของเรานั่นเองนะคะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ห้อง QA นะคะในการตรวจสอบล็อตการผลิตทุกล็อตเลยนะคะการเก็บตัวอย่างพี่แจ๊คจะอธิบายเลยค่ะว่าการเก็บตัวอย่างของเราเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างแล้วเก็บเพื่ออะไรคะอันนี้จะมีการเก็บตัวอย่างของเราแต่ละล็อตนะคะแล้วก็จะมีการเก็บตัวอย่างของะบวนการ เก็บต้นกลางปลายเพื่อที่เผื่อมีปัญหาในการรัขั้นตอนเราจะได้<ม>สอบตั้งได้งั้นเดี๋ยวจะจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะเราจะมีการเก็บตัวอย่างในการผลิตสามขั้นตอนต้นกลางปลายในส่วนของต้นเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการผลิตที่คเราเรียกว่าเนี่ยขั้นตอนหนึ่งต่อสามีดพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างของต้นไว้ขั้นตอนต่อไปก็กลางเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างของกลางไว้ปลายเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างของปลายไว้พอเราผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างเป็นสแตนด์ สมมุติว่าเซรัลล่มลูหมาตัวนี้เป็นลอ็อตผลิตของ A ละกันลูกค้ามีการแจ้งมาว่าตัวเนื้อเซรัลล่มเนี่ยมันมีสีที่ไม่ได้เหมือนเดิมค่มะช่วยลบก,กวรเช็คหน่อยได้ไหมเราก็จะรีบส่งไปที่ห้อง QA นี้ทันทีเลยเพื่อที่จะท,ทำการเช็คว่าตัวล็อต A ที่เราเก็บไว้กับล็อต A ที่มือลูกค้าเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันไหมสมมุติว่าตัวนี้มีสีที่เปลี่ยนแต่ตัวล็อตการเก็บตัวอย่างของเราไม่ไม,มีสีเปลี่ยนแสดงว่ามันเป็นพาะปัจจัยอื่นมาเลยทําให้ตัวเซรัลล่มลูหมาขวดนี้มีีีีสท่่เปปลยนไหรือ ตัวนี้มีสีที่เปลี่ยน แล้วเรามาเช็คตัวอย่างว mm ่าเมสินที่เปลี่ยนจริงๆนะเราก็จะสามารถเช็คยอ้อนได้ว่ามันมีขั้นตอนไหนที่เปลี่ยนไปมีการผิดพลาดที่ขั้นตอนไหนนั่นเองห้อง Q&A ห้องนี้ก็เลยเป็นเหมือนเช็คยอ้อนหลังได้ว่าขั้นตอนไหนที่มันมีปัญหาเราจะได้กลับไปแก้ปัญหาได้ตรงจุ Wh. ดนี่แหละค่ะคือข้อดีของการมีโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP นะคะเราจะมีมาตรการมาตรฐานในการผลิตไม่ใช่ว่าเออผิดพลาดแล้วก็ปล่อยเลยปล่อยไปนะคะถ้าผิดพลาดแล้วเราก็จะสอบกลับแล้วก็มาเช็คมาแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด mm hmm. ะะเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพสูงสุดสู่มือลูกค้านั่นเองนะคะสาหรับลูกค้าที่มีปัญหากราบฝ้าจดุดด่างดำรอยสีหรือว่าหน้าหมองคล้ำตัวนี้จะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากไม่มีสารอันตรายแน่นอนค่ะกล้าพูดขนาดน,นี้เพราะว่าเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองที่นี่นี่แหละผลิตเองใช้เองเพื่อขายเองนะคะสั่งซื้อได้ที่ต๊ะทยจังหน่ายยิทัระเทศเลยนะคะไปละทำงานก่อนละบ๊ายบายค่ะ